ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
พลังงานสีแดงสดตลบฟุ้งทั่วห้องกว้าง อุณหภูมิร้อนระอุแผ่กำจายทำให้ห้องนี้ร้อนอบอ้าวราวกับจุดไฟกองใหญ่ เหนือเตียง เซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิ ร่างกายประหนึ่งหลุมไร้ก้น ดูดซับพลังงานสีแดงสดโดยรอบเข้าสู่ในกายตลอดเวลา คล้อยหลังการดูดซับพลังงานสีแดงสด ผิวหนังของเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง บนใบหน้ามีเหงื่อผุดซึม ไหลผ่านร่องแก้มหยดหยาดลงมา ดูดซับพลังงานจากในสมุนไพรโดยตรง เป็นครั้งแรกที่เซียวเหยียนกระทำเรื่องเช่นนี้ การฝึกในอดีต เขาต้องนำสมุนไพรไปสกัดก่อน เพื่อให้พลังงานในสมุนไพรบังเกิดผลเต็มที่ แต่ขณะนี้เขาไม่มีเวลามากพอ โอกาสทะลุทะลวงโผล่มาแวบเดียวก็จากไป ใครรอถึงครั้งหน้าไม่ทราบต้องรอถึงเมื่อใด โชคดีที่ในกายเซียวเหยียนมีไฟวิเศษคุ้มกัน แม้ขณะดูดซับพลังงานสีแดงสดนั้นยังมีอาการแสบร้อนเป็นพักๆ หากก็พอจะข่มกลั้นได้ และที่น่ายินดีก็คือ การทำเช่นนี้กลับไม่มีผลเสียอันใดต่อร่างกาย พลังงานสีแดงสดไหลเข้ามาไม่หยุดยั้ง จากนั้นผ่านการหล่อหลอมเป็นปราณยุทธบริสุทธิ์เข้มข้น ลำเลียงผ่านเส้นลมปราณ ระหว่างที่ไหลโกรก ก็เกิดความรู้สึกอัดแน่นด้วยพละกำลัง ยามนี้ สมาธิจิตเซียวเหยียนแน่วนิ่งถึงขีดสุด เพราะหลังจากพลังงานเข้าสู่ร่างกายมากขึ้น เขารู้สึกได้อย่างชัดเจน โอกาสทะลุทะลวงที่เคยปรากฏก่อนหน้านี้ เริ่มส่อแววมาเยือนอีกครั้ง คลื่น ปราณยุทธหลั่งไหลผ่านเส้นลมปราณมากขึ้นทุกขณะ จนกระทั่งก่อเกิดเสียงครืนครั่นแผ่วๆ แต่ละครั้งที่ปราณยุทธแล่นผ่านเส้นลมปราณล้วนจะทำให้จิตวิญญาณเซียวเหยียนสั่นกระตุก ความรู้สึกนี้ชวนให้ลุ่มหลงงมงาย หลังเซียวเหยียนโหมทวีพลังดูดอย่างดุเดือด พลังงานสีแดงสดที่อวนคลุ้งในห้อง เริ่มส่งเสียงหวีดหวิวเป็นพักๆ ก่อนจะกลายเป็นกระแสปราณยุทธที่คล้ายจับต้องได้ พุ่งชนร่างเซียวเหยียน จากนั้นแทรกซ้อนผ่านรูขุมขนเข้าสู่ในกาย ห่วงดูดซับอย่างบ้าคลั่ง พลังงานสีแดงสดเจาะทะลวงผ่านผิวกาย ความแสบร้อนทำให้เซียวเหยียนรู้สึกเหมือนถูกโยนลงโหลน้ำพริกเผา ภายใต้การปล้นสะดมราวกับปลาวาฬกลืนเหยื่อ พลังงานสีแดงสดในห้องยิ่งมายิ่งอ่อนจาง แต่ว่ากลิ่นอายของเซียวเหยียนกลับยิ่งมายิ่งแก่กล้า เมื่อพลังงานสีแดงสดกลุ่มสุดท้ายไหลผ่านลมหายใจเข้าไป ร่างเซียวเหยียนสั่นสะท้านเล็กน้อยแล้วนิ่งงัน ประหนึ่งแปรสภาพเป็นรูปปั้น ไม่กระดิกแม้แต่น้อย ภายในห้องตกสู่ความเงียบสงัดฉับพลัน ระหว่างนั้นมีเสียงไหลสู้แววแววเมื่อมองหาที่มาของเสียง พบว่าเสียงนี้ดังลอดจากในกายเซียวเหยียน และขณะที่เซียวเหยียนตัวแข็งนิ่งเหมือนสมณะเฒ่าเข้าฌาน กลิ่นอายทรงพลังหอบหนึ่งกำลังตื่นฟื้นอย่างช้าๆ คล้ายกับพญาราชสีห์ตื่นขึ้นจากการหลับไหล ห้องพักของเซียวเหยียนเป็นลานสวนที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง ในลานประดับประดาไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์สายลมรำเพยชักนำกลิ่นหอมรวยรินในลานสวนมีศาลาหินหลังหนึ่งศาลาหินหลังนี้มีเงาอรชรสองสายนั่งอยู่เงียบเชียบ เบื้องหน้าคนทั้งสองจัดวางกระดานหมากแผ่นหนึ่งบางครั้งมีเสียงวางหมากบนกระดานกังวานขึ้น หากเซียวเหยียนออกมาตอนนี้จะต้องตกใจเพราะฉากนี้อย่างแน่นอนสตรีสองนางที่สอแวเป็นปฏิปักษ์ตั้งแต่แรกพบ ยามนี้ถึงกับนั่งลงเล่นหมากล้อมด้วยกันอย่างสงบช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ
พี่เซียวอีเซียนตอนอยู่สำนักในก็เคยได้ยินพี่เซียวเหยียนเอ่ยถึงท่าน เขาบอกว่าท่านคือสหายที่ดีที่สุดของเขา
มือนวลพองคีบหมากสีขาวนวลเม็ดหนึ่งวางลงเบาๆสวินเอ๋อช้อนสายตาขึ้นมองดูดวงหน้างามละออด้านตรงข้ามขณะยิ้มกล่าว เซียวอีเซียนชะงักมือที่กำลังล้วงหมากในกล่องประกายตาวูบไหวเล็กน้อยกล่าวว่า
เขาก็เป็นสหายที่ดีที่สุดของข้าเช่นกัน
สวินเอ๋อหัวเราะแผ่วๆเอ่ยถามเรียบ
นับเป็นเพียงสหายเท่านั้นอย่างนั้นหรือ
ๆเซียวอีเซียนเหลือบตาขึ้นจ้องมองสาวน้อยเลอโฉมตรงหน้า แย้มยิ้มไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธนางไฉนจะฟังไม่ออกถึงน้ำเสียงอย่างเชิงของสวินเอ๋อ แม้อีกฝ่ายไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไปแต่นางก็หาใช่ชนชั้นเรียบง่ายไร้เดียงสา สามารถก่อตั้งกลุ่มอิทธิพลอย่างนิกายพิษในจักรวรรดิชูหวินได้นอกจากพลังฝีมือแล้วไหวพริบปฏิภาณของนางย่อมล้ำลึกสุดคะเนเพียงแต่ไม่ยินดีแสดงออกมาขณะอยู่ข้างกายเซียวเหยียนเท่านั้นเอง เห็นท่าทีไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธของเซียวอีเซียนสวินเอ๋อชะงักมือตาคู่งามเพ่งพินิจฝ่ายแรกเอ่ยเสียงแผ่วเบา
อีกไม่นานข้าก็ต้องไปแล้ววันหน้าคงต้องรบกวนท่านดูแลพี่เซียวเหยียน ขอเพียงข้ายังมีลมหายใจ เขาจะไม่เป็นอะไร
เซียวอีเซียนจ้องหน้าสวินเอ๋อตรงๆในน้ำเสียงอ่อนหวานกลับมีความหนักแน่นเต็มเปี่ยมสำหรับคำตอบของเซียวอีเซียนสวินเอ๋อพยักหน้าเล็กน้อยยืดเอวบิดขี้เกียจเบาๆอวดสรีระอันเย้ายวนใจขณะจะผุดลุกขึ้นกลับมุ่นคิ้วเล็กน้อยเงยหน้าเพ่งมองท้องฟ้าไกลลิบตรงนั้นมีเสียงท้าลมซัดกระโชกมาแว่วๆขณะสวินเอ๋อเพ่งมองเซียวอีเซียนเหลียวหน้าไปเช่นกันพลันมุ่นคิ้วกล่าวว่า
เป็นหุบเขาปิงเหอหรือตำหนักเจตพูดหรือ ไม่ใช่เป็นคนของตระกูลกู่
สวินเอ๋อส่ายหน้า
น่าจะเป็นกองทัพพยับหมอกข้าได้กลิ่นสัตว์อสูรเขาเดี่ยวสี่ปีก
ห่วงอากาศภายในศาลาหินสั่นกระเพื่อม พวกผู้สูงวัยชุดดำสองคนนั้นปรากฏกายขึ้นแงนมองท้องฟ้าแวบหนึ่งกล่าวว่า พวกเขาคงได้รับคำสั่งให้รุดมากระมัง ศึกใหญ่เมื่อหลายวันก่อนออกจะครึกโครมปานนั้น
ผู้สูงวัย
ผมขาวกล่าวว่า เจ้าพวกนี้ตามติดเป็นเงาจริงๆ สวินเอ๋อส่ายหน้าไปมาสีหน้าไม่สบอารมณ์ ทำอย่างไรได้ กองทัพพยับหมอกขึ้นตรงกับคณะผู้อาวุโส เมื่อแกหนังเหนียวพวกนั้นอยากจะขังคุณหนูไว้ในพิภพกูชั่วชีวิตใจจะขาด ผู้สูงวัยชุดดำยิ้มเย็นขณะกล่าว ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบคณะผู้อาวุโสที่ว่านั่นเช่นกัน ขณะทั้งสามพูดจาเสียงท้าลมบนฟ้ายิ่งมายิ่งดังไม่ถึงอึดใจ เงาดำสิบกว่าสายปรากฏขึ้นเหนือน่านฟ้าเมืองเย่เฉิงในที่สุด สัตว์อสูรเขาเดี่ยวสี่ปีกตัวมหึมาค่อยๆหยุดนิ่ง เงาร่างสิบกว่าสายทะยานลงจากหลังสัตว์อสูรเผยโฉมกลางอากาศเหนือลานสวนที่พวกสวินเอ๋ออยู่ กวาดตาทั่วลานรอบหนึ่งก่อนหยุดนิ่งที่ร่างสวินเอ๋อ แม่ทัพหลิงเฉียนกองทัพพยับหมอกคำนับคุณหนู ขณะบุรุษรูปงามสวมชุดสีดำเหลือบม่วงแลเห็นสวินเอ๋อ แววตาเป็นประกายร้อนแรงบังคับร่างร่อนลงจากนั้นประสานมือคำนับอีกฝ่ายอย่างนอบน้อมสวินเอ๋อมุ่นคิ้วนิดหนึ่ง พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ คณะผู้อาวุโสเกรงว่าคุณหนูจะได้รับอันตรายจากภายนอกฉะนั้นจึงมีบัญชาให้ข้ามารับคุณหนูกลับพิภพกู หลิงเฉวียนยิ้มกล่าวกับสวินเอ๋อกวาดตาสำรวจโดยรอบกลับไม่พบเห็นเงาร่างเซียวเหยียนยามนั้นขมวดคิ้ววูบ มีพวกข้าสองคนคุ้มกันคุณหนูยังจะเกิดเรื่องอันใดได้หรืออาศัยทารกอย่างเจ้าที่บรรลุระดับปรมาจารย์ยุทธห้าดาวหลังจากการเจิมน้ำมนต์ในหอบวงสรวง ก็สามารถคุ้มครองความปลอดภัยของคุณหนูได้แล้วอย่างนั้นหรือ ผู้สูงวัยผมขาวยิ้มกล่าวน้ำเสียงกลับไม่ไว้หน้าสักเท่าใดฐานะของเขาในตระกูลกู่หาใช่คนหนุ่มอย่างหลิงเฉวียนจะเทียบชั้นได้ หลินเหล่ากล่าวล้อเล่นแล้วคำสั่งของคณะผู้อาวุโสข้าไหนเลยฝ่าฝืนได้ กับผู้สูงวัยผมขาวท่านนี้หลิงเฉวียนกลับไม่กล้าเสียมารยาทจึงประสานมือยิ้มกล่าวเห็นหลิงเฉวียนยกคณะผู้อาวุโสขึ้นมาเอ่ยอ้างผู้สูงวัยผมขาวจึงไม่กล่าวอันใดอีกเพียงหันมามองสวินเอ๋อดูการตัดสินใจของนาง คุณหนู พวกผู้อาวุโสต่างร้อนใจจริงๆ พวกท่านออกมาครานี้ยังประมือกับตำหนักเจตพูดอีกด้วย หากพวกนั้นล่วงรู้ฐานะของท่านแล้วเกิดเสียสติทำอะไรขึ้นมาตระกูลกูคงระสำระสายแน่ฉะนั้นคณะผู้อาวุโสจึงมีคำสั่งเฉียบขาดหากนำพาคุณหนูกลับมาไม่ได้พวกเราหลายคนกลับไปต้องรับโทษสถานหนัก หลิงเฉวียนมองสวินเอ๋อขณะกล่าวขึงขัง สวินเอ๋อมุ่นคิ้วเล็กน้อยนางรู้แต่แรกแล้วหากเรื่องประมือกับตำหนักเจตพูดแพร่ถึงพิภพกูตระกูลกูต้องส่งคนมารับนางกลับทันทีแต่ไม่คิดว่าจะรวดเร็วปานนี้ ครุ่นคิดชั่วครู่สวินเอ๋อหันไปมองประตูห้องที่ปิดสนิทกล่าวว่ารออีกสองวันข้าจะกลับไป ได้ฟังดังนั้นหลิงเฉวียนขมวดคิ้วพุ่งสายตาไปที่ห้องนั้นในดวงตาพราวแสงยะเยือก ฟังว่านายน้อยเซียวเหยียนแห่งตระกูลเซียวก็อยู่ที่นี่ตอนนี้เขาอยู่ที่ใด <laughs> ปีนั้นหลังจากแยกกันที่สถานศึกษาเจียหนานหลายปีแล้วไม่ได้พบเจอไม่รู้ว่าตอนนี้เขาบรรลุถึงขั้นใดแล้ว ได้ยินน้ำเสียงปรามาสในวาจาหลิงเฉวียนสวินเอ๋อและเซียวอีเซียนในศาลาต่างชักสีหน้าทันที ระหว่างสตรีทั้งสองจะเอ่ยคำประตูห้องที่ปิดแน่นนั้นกลับเปิดออกช้าๆเงาร่างผอมสูงก้าวออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะชื่นชา ที่แท้เป็นแม่ทัพหลิงเฉวียน <laughs> ข้าขออภัยที่ไม่ได้ออกไปต้อนรับแต่ฝึกอยู่หลายปีแม่ทัพหลิงเฉวียนเพิ่งบรรลุระดับปรมาจารย์ยุทธห้าดาว นี่กลับเหนือความคาดหมายของเซียวเหยียนจริงๆรอยยิ้มบนหน้าหลิงเฉวียนค่อยๆเลือนหายกลับกลายเป็นเครียดขึง จับจ้องเงาร่างอ่อนไหวที่ก้าวแช่มช้าออกมาจากในห้องเขากลับนึกไม่ถึงเศษสวะที่ไม่แม้แต่จะมีคุณสมบัติเอ่ยวาจาเบื้องหน้าเขา บัดนี้ถึงกับกล้าย้ำเหยียดเสียดสี หรือว่าเขาเข้าใจว่ามีคุณหนูปกป้อง หางก็กระดกถึงฟ้าได้แล้ว ขณะแววตาหลิงเฉวียนทวีความเยียบเย็นเซียวเหยียนปรากฏขึ้นกลางสวนในที่สุดใบหน้าประดับรอยยิ้มแจ่มจ้าทว่าพริบตาที่เซียวเหยียนปรากฏตัวกลิ่นอายหน้าเกรงขามหอบหนึ่งแผ่พุ่งจากในกายหลิงเฉวียนสีหน้าเครียดขึงลูกตาหดเล็กโดยพลัน ปรมาจารย์ยุทธหรือ มองหน้าหนุ่มน้อยที่หยัดยืนสบายๆกลับแผ่ซ่านกลิ่นอายอันน่าเกรงขามสีหน้าหลิงเฉวียนเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์ในพริบตา ปรมาจารย์ยุทธสี่ดาวหรือหลิงเฉวียนจ้องเขม็งที่เซียวเหยียนในใจเปี่ยมแววพิศวงคิดถึงปีนั้นเขาเจอเซียวเหยียนครั้งแรกที่สำนักในฝ่ายหลังยังแค่ระดับยอดยุทธเซียวเหยียนในเวลานั้นไม่มีคุณสมบัติทำให้เขาเหลือบแลด้วยซ้ำหากไม่ใช่ผู้อาวุโสใหญ่ซูเฉียนออกหน้าเขาต้องมอบบทเรียนที่ยากจะลืมเลือนแก่เซียวเหยียนแน่นอนแต่ทว่าหลิงเฉวียนคิดอย่างไรก็คิดไม่ตกเวลาไม่กี่ปีสั้นๆเสสวะตระกูลเซียวผู้นี้กลับบรรลุถึงระดับปรมาจารย์ยุทธแล้วนำซ้ำเปรียบเทียบกับตนเพียงอ่อนกว่าหนึ่งดาวเท่านั้นความเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดินเช่นนี้จะไม่ให้หลิงเฉวียนตื่นสถานได้อย่างไร ขณะหลิงเฉวียนปั้นหน้าเคร่งเซียวเหยียนกวาดตาสำรวจบนร่างฝ่ายแรกก่อนยิ้มมุมปากเป็นรอยยิ้มเยาะ ปีนั้นหมอนั่นมารับสวินเอ๋อยังคิดจะลงมือกับตนหากไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสใหญ่ซูเชียนออกโรงเกรงว่าผลสุดท้ายยากจะคาดเดาแต่ต่อให้คราวนั้นไม่ได้ประมือทว่าเซียวเหยียนจดชื่อหลิงเฉวียนคนนี้ไว้ในใจคำสบประมาทของอีกฝ่ายเมื่อปีนั้นเซียวเหยียนจำได้ไม่ลืมเลือนแต่ไหนแต่ไรมาเซียวเหยียนไม่ใช่คนโอบอ้อมอารีปีนั้นหลิงเฉวียนคนนี้ฉวยโอกาสที่เขายังอ่อนหัดลบหลู่ดูหมิ่นสารพัดกระทั่งยังคิดลงมือประหัตประหารลำพังจุดนี้ก็เพียงพอทำให้เซียวเหยียนจดจำฝังใจแล้ว <laughs> นึกไม่ถึงตระกูลเซียวที่ตกตามเรี่ยดินยังบ่มเพาะผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธออกมาได้น่าอัศจรรย์ใจโดยแท้ หลิงเฉวียนจ้องหน้าเซียวเหยียนเขม็งเข็นหัวเราะพลางกล่าว ไม่รบกวนแม่ทัพหลิงเฉวียนเปลืองสมองเรื่องทำนองนี้ใครก็ไม่อาจกล่าวได้ชัดเจนปีนั้นตอนท่านเห็นข้าข้ายังเพิ่งระดับยอดยุทธเท่านั้นแต่หลายปีผ่านไปใครแข็งใครอ่อนบางทียังยากจะชี้ชัด เซียวเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มได้ฟังน้ำเสียงกระทบกระเทียบในวาจาเซียวเหยียนหลิงเฉวียนส่ายหน้าเบาๆเสียยิ้มกล่าวว่า ก็แค่ปรมาจารย์ยุทธสี่ดาวยังกล้าวางก้ามต่อหน้าเราแม่ทัพ ในสายตาข้า ปีนั้นกับปีนี้ต่างกันไม่เท่าไร แม้เซียวเหยียนเพียงด้อยกว่าเขาเพียงหนึ่งดาวแต่หากประมือขึ้นมาหลิงเฉวียนมั่นใจว่าจะสยบอีกฝ่ายได้ความมั่นใจนี้หาไม่ใช่ปราศจากเหตุผลอย่างไรการฝึกอบรมที่หลิงเฉวียนได้รับในตระกูลกู่รวมทั้งเคล็ดวิชาทักษะยุทธที่ฝึกปรือล้วนเหนือชั้นทั้งสิ้นเขาไม่เชื่อหรอกว่าตนจะอ่อนด้อยกว่าเศษสวะที่ฝึกปรือด้วยตัวเองผู้นี้ ในสายตาข้า ท่านในตอนนี้ล้วนไม่นับเป็นตัวอันใดเช่นกัน เซียวเหยียนพูดยิ้มยิ้มเขาเองก็สะอิดสะเอียนหลิงเฉวียนผู้นี้และความสะอิดสะเอียนนี้อาจสะสมมาตั้งแต่กาลก่อนฉะนั้นวันนี้แลเห็นเจ้าหมอนี่ต่อให้เซียวเหยียนหนักแน่นปานใดก็อยากจะมอบสีหน้าดีๆให้แก่อีกฝ่ายสำหรับวาจาไร้ความเกรงใจของเซียวเหยียน ใบหน้าคมสันของหลิงเฉวียนเริ่มใช้แววเย็นชาตะลึงมองอีกฝ่ายด้วยแววตากร้าวกระด้าง เผชิญกับสายตาเยียบเย็นของหลิงเฉวียนสีหน้าเซียวเหยียนกลับปราศจากความผันแปรเขามาจบสายตากับฝ่ายตรงข้ามไม่ลดละในลูกตาดำจัดพราวแสงพิฆาตเฉกเช่นกันสองคนปะทะสายตากลิ่นอายหน้าเกรงขามแผ่กำจายสร้างความกดดันรอบด้านการพบหน้าของทั้งสองไร้ซึ่งความสมานฉันท์อย่างเห็นได้ชัด
หลิงเฉวียน
รู้สึกถึงจิตสังหารในแววตาหลิงเฉวียนสวินเอ๋อตีสีหน้าขุ่นมัวตวัดเสียงตวาด ถูกสวินเอ๋อตะคอกใส่ต่อให้เป็นหลิงเฉวียนก็ไม่กล้าดูได้รีบถอนสายตากลับมาประสานมือโค้งกายคำนับสวินเอ๋อทว่าขณะก้มหน้าเล็กน้อยประกายแค้นข้าในแววตากลับทวีความเข้มข้นสวินเอ๋อถึงกับตวาดเขาเพราะเซียวเหยียนที่ทำให้เขาเดือดดาลถึงที่สุดแน่นอนความเดือดดาลนี้เขาย่อมไม่กล้าไปลงกับสวินเอ๋อด้วยเหตุนี้เซียวเหยียนจึงกลายเป็นเป้าหมายบันดาลโทสะของเขา คุณหนูออกมาคราวนี้พวกผู้อาวุโสได้กำชับพวกข้าอย่างเข้มงวด ต้องพาคุณหนูกลับพิภพกูโดยเร็วที่สุดไม่อาจล่าช้าแม้ครึ่งวันแล้วระหว่างนั้นหากมีผู้ใดขัดขวางข้าไม่เว้น หลิงเฉวียนประสานมือพลางบอกอย่างนอบน้อมทว่าเมื่อกล่าวถึงตอนท้ายสายตากลับเหลไปทางเซียวเหยียน สวินเอ๋อเจ้าจะไปแล้วหรือ เซียวเหยียนได้ฟังก็ใจหายวาบไม่สนใจสายตาขุ่นครึ่งของหลิงเฉวียน ขมวดคิ้วเอ่ยถามสวินเอ๋อสวินเอ๋อรีรอเล็กน้อยก่อนพยักหน้าเบาๆสายโลหิตในกายนางกำลังอยู่ในช่วงตื่นฟื้นคนในตระกูลไม่ยอมให้นางอยู่ข้างนอกคราวนี้หากไม่กลับไป เกรงว่าคนที่ถูกส่งมาคราวหน้าก็คือผู้แกร่งกล้าระดับพระกาศของตระกูลแล้ว ถึงตอนนั้นหากปะทะกับเซียวเหยียนขึ้นมาอาจเกิดเหตุการณ์ที่นางไม่อยากให้เกิดที่สุดก็เป็นได้ เดินหน่วยหน้าถึงเบื้องหน้าเซียวเหยียนสวินเอ๋อยื่นมือนวลพองไปลูบรอยยับบนเสื้อให้กับเขากระซิบว่า
คราวนี้ข้าไม่อาจออกมานานเกินไปหาไม่จะทำให้ท่านพลอยเดือดร้อนไปด้วยรอพี่เซียวเหยียนจัดการเรื่องทางนี้เสร็จสิ้น น่าจะมีกำลังความสามารถรุดไปพิภพกู่แล้วสวินเอ๋อจะรอท่าน
เซียวเหยียนจ้องมองสาวน้อยตรงหน้าด้วยแววตาอาวรณ์นิ่งคิดชั่วขณะผงกศีรษะเนิบๆเขาไม่ใช่คนไร้เหตุผลสวินเอ๋อคำนึงถึงเขาทุกด้านหากเขายังดึงดันแข็งขันนั่นออกจะผิดต่อผู้อื่นเกินไป รอข้า เซียวเหยียนไม่แยแสคนรอบข้างกุมข้อมือขาวพองของสวินเอ๋อขณะกระซิบบอกดวงหน้างามพิสุทธิ์เป็นสีแดงเรื่อทันตาสวินเอ๋อผงกศีรษะเบาๆ ปล่อยคุณหนูหลิงเฉวียนแลเห็นสวินเอ๋อแสดงท่าทีสนิทสนมต่อเซียวเหยียนเป็นพิเศษ เพลิงริษยาในใจเกือบจะครอบงำสติ เขาเทิดทูนสวินเอ๋อดังเทพธิดา ไม่อนุญาตให้ผู้ใดแตะต้องแม้ปลายเล็บทว่าวันนี้เทพธิดาในใจของเขากลับเผยจริตจักร้านอันอ่อนหวานต่อหน้าเซียวเหยียนผิดจากท่าทีเฉยชายามอยู่ในตระกูลสิ้นเชิงที่ทำให้หลิงเฉวียนแทบคลั่งหลิงเฉวียนสำรวมตน เรื่องของคุณหนูยังไม่เวียนถึงรอบเจ้าเข้ามาชี้มือชี้ไม้ ผู้สูงวัยชุดดำตะคอกด้วยสีหน้าดุดันหลิงเฉวียนสำนึกผิดแล้ว โดนผู้สูงวัยชุดดำเอตโรหลิงเฉวียนหนังหน้ากระตุกก่อนสูดหายใจลึกๆสีแดงก่ำในดวงตาค่อยๆเจือจางแต่สายตาที่จับจ้องเซียวเหยียนยังคงเยียบเย็นไม่เปลี่ยน ไปเถอะ สำหรับเสียงของหลิงเฉวียนสวินเอ๋อคลับคล้ายไม่ได้ยินกระนั้นมองดูเซียวเหยียนอย่างล้ำลึกถอยหลังก้าวหนึ่งหมุนตัวพละไปทันทีขณะเฉียดผ่านข้างกายหลิงเฉวียนดวงหน้างามพิสุทธิ์คืนสู่ความเย็นชาสงบนิ่งไร้ความรู้สึกนี่ทำให้หลิงเฉวียนกำหมัดแน่น หิวงามขมวดมุ่นเมื่อเห็นหลิงเฉวียนยืนนิ่งไม่ขยับสวินเอ๋อปั้นหน้าเคร่งขรึมกล่าวเสียงเข้ม
แม่ทัพหลิงเฉวียน
ได้ยินเสียงสวินเอ๋อหลิงเฉวียนสูดหายใจลึกสายตาเกรี้ยวกราดพุ่งไปทางเซียวเหยียนสายหน้าเนิบช้าพลางกล่าว คุณหนูเชิญไปก่อนหลิงเฉวียนยังมีภารกิจต้องปฏิบัติพอฟังสวินเอ๋อสีหน้าแปลเปลี่ยนหมุนตัวควับมองหลิงเฉวียนด้วยสายตาเฉียบเย็นกล่าวเน้นทีละคำ
ข้าบอกว่า ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ทันที
หลิงเฉวียนกัดฟันกรอดกลับสายหน้าอีกคำรบผู้สูงวัยสองคนเห็นเช่นนั้นสีหน้าเริ่มเครียดขรึมสืบเท้าขึ้นหน้าหนึ่งก้าวพร้อมกันพลังสภาวะสุดสะพรึงแผ่คลุมมาทางหลิงเฉวียนสิบกว่าคนที่ติดตามหลิงเฉวียนมาและเห็นสถานการณ์พลิกผันต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่กทว่าไม่กล้าปริปากกล่าววาจาหลิงเฉวียนเป็นผู้บังคับบัญชาแต่สวินเอ๋อมีฐานะสูงกว่าเวลาเช่นนี้ทำเป็นตาบอดหูหนวกคือทางเลือกประเสริฐที่สุด ภายใต้พลังสภาวะสุดสะพรึงของผู้สูงวัย หัวเข่าหลิงเฉวียนโก่งงอเล็กน้อยแต่เขากลับฝืนต้านไว้ประกายตาเหี้ยมเกรียมจ้องเขม็งที่เซียวเหยียนชวนให้รู้สึกขนลุกสวินเอ๋อขึ้นเสียงกับเขาเพื่อเซียวเหยียนเพลิงริษยากลางใจเขายิ่งโชติช่วงแต่ทำให้เขาขาดสติยังคิดเซียวอีเซียนด้านข้างมุนคิ้วเล็กน้อยกลับไม่ได้พูดจาอันใดนี่เป็นเรื่องของตระกูลกู่คนนอกมิพึงก้าวก่ายแต่นางสามารถมองออกคนที่ชื่อหลิงเฉวียนคล้ายเครียดแค้นชิงชังเซียวเหยียนอย่างยิ่งนางตกลงใจแน่วแน่หากคนผู้นี้ไสหัวไปด้วยดีเช่นนั้นก็นับว่าเขาโชคดีแต่ถ้าคิดก่อกวนนางจะทำให้เขาตระหนักชัด ไม่ว่าตระกูลกูร้ายกาจเพียงใดอย่างน้อยหลิงเฉวียนผู้นี้ยังไม่มีคุณสมบัติมาวางก้ามเบื้องหน้าเซียวเหยียน
หลินเหล่าคุมตัวเขากลับไป
สวินเอ๋อตวัดแขนเสื้อร้องสั่งเสียงเย็น ขอรับ สองผู้สูงวัยส่งเสียงขานรับย่างเท้าก้าวออกขณะจะลงมือหลิงเฉวียนนั้นพลอยกลับถอยหลังสองก้าวพรวดอุ้งมือสว่างวาบยกสีเลือดขนาดเท่าฝ่ามือแผ่นหนึ่งปรากฏออกมาบนป้ายยกมีอักขระชวัดเฉวียนคำหนึ่ง กู ป้ายยกโลหิตหรือ และเห็นป้ายยกสีแดงเลือดชิ้นนี้สองผู้สูงวัยชะงักเท้าสีหน้าแปลเปลี่ยน คุณหนูไม่ใช่หลิงเฉวียนไม่ฟังคำสั่งท่านแต่บนบ่ามีภารกิจสำคัญ หลิงเฉวียนบีบกำป้ายยกแน่นสายตาจับจ้องเซียวเหยียนอย่างเหี้ยมเกรียมเสยะยิ้มมุมปาก คณะผู้อาวุโสมีบัญชาการเดินทางมาครั้งนี้หากพบเห็นคนของตระกูลเซียวให้เชิญเข้าไปสนทนาที่ตระกูลกู่หากอีกฝ่ายไม่ปฏิบัติตามข้ามีอำนาจใช้กำลังนำตัวกลับไปฉะนั้นเซียวเหยียนเจ้าจงไปกับข้าแต่โดยดี ซุ้มเสียงเย็นยะเยือกของหลิงเฉวียนสะท้อนวนเวียนทั่วลาน ทำให้อุณหภูมิบริเวณนี้หนาวเย็นเป็นพิเศษ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ